วันนี้จะมาแนะนำสถานที่จัดแสดงมานาทีของ Safari World กันนะครับ ทาง Safari World เอามานาทีมาจัดแสดงตั้งแต่ปี หกสิบ แล้วนะครับ วันนี้เพิ่งมีโอกาสมาเที่ยวชมครั้งแรกนะครับ อยากมามานานแล้วล่ะ วันนี้พอดีมีโปรโมชั่น บัตร ลดราคาบัตรรายปีนะครับ เข้าได้ไม่จำกัดก็เลยมาดูนะครับ นี่ ที่นี่ก็เมื่อก่อนนะ สมัยเด็กๆมันจะเป็นที่จัดแสดงหมีขาวนะครับ ตอนนี้กลายเป็นบ้านของมานาทีไปแล้ว มานาทีก็เป็นปลาพยูนนะครับ ของทางแอฟริกากับอเมริกานะครับ หางมันจะกลมไม่เหมือนกับพยูนบ้านเรานะครับ ที่หางเป็น เหมือนหางปลาโลมา แต่พวกนี้จะหางกลม พวกมานาทีมันจะเลี้ยงง่ายกว่าพยูนนะครับ เพราะว่าจะมีหลายที่ในโลกที่เขาเอา มานาทีมาเลี้ยงให้ชมนะครับ อย่างพวกสิงคโปร์ ญี่ปุ่น อเมริกาอะไรเงี้ย พวกอควาเรียมเขาก็จะมีมานาทีมาโชว์นะครับ ก็อย่างอเมริกาเงี้ย ที่ฟลอริดาอะไรพวกเนี้ยเขาก็มีทัวร์ไปว่ายน้ำกับมานาทีนะครับ มานาทีมันมี หลายสายพันธุ์อยู่นะ อันนี้เขาบอกว่าเป็น African manatee นะครับ คือมาจากแอฟริกานะครับ ไม่ได้มาจากอเมริกากับ อเมริกาใต้ มันจะมีมานาทีชนิดหนึ่งนะครับ อาศัยอยู่ในน้ำจืดตลอด คือพวกอเมซอนมานาทีนะครับ แต่พวกในสระนี่ก็เป็นน้ำจืดนะครับ ไม่ใช่ ไม่ได้เป็นมานาทีที่ว่ายออกทะเล ก็มาจาก กินีหรืออะไรเนี่ยแหละ ทางแอฟริกานะ แต่จริงๆมันก็ว่ายออกทะเลได้แหละ ปรับตัว แต่ส่วนมากเขาจะเลี้ยงในน้ำจืดนะ เพราะว่า ค่าใช้จ่ายในการดูแลอะไรเงี้ย มันก็สะดวกกว่า การเลี้ยงในน้ำทะเลนะฮะ นี่ใช้ครีบเดินได้ด้วย มานาทีกับปลาพยูนนะครับ ก็เหมือนกันคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ ที่กลับไปอยู่อาศัยในทะเลนะครับ ทำไมผมเรียกปลาพยูน มันก็เหมือนพวกปลาวาฬปลาโลมาแหละ เป็นไม่ใช่ปลาแต่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แต่ทีนี้คือมันเป็นรากภาษาเดิมของเรานะครับ คือเราเรียกพวกอะไรที่อยู่ในน้ำเขาเรียกปลาหมดนะครับ แต่บางคนเขาจะบอกว่าเฮ้ยอย่าไปเรียกปลาเพราะว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ในภาษาอื่นนะครับ อย่างภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย เออ กุ้งแม่งก็เขียนว่า คนแก่อยู่ในทะเล แต่เขาก็ยังเรียกกันอยู่เนี่ยเขาก็ไม่ได้มาเรียกว่าเป็นชริมป์ยกเว้นว่าเขาจะเขาก็ยังเรียกเอบิอะไรเงี้ยอีลูก้าเงี้ยปลาโลมาของญี่ปุ่นเนี่ยเรียกว่าอีลูก้ามันก็เรียกว่า ถ้าเอาแกะคันจิมันก็คือหมูทะเล เขาก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ คือมันเป็น ศัพท์ที่เราเรียกกันมาอยู่แล้วอ่ะเออไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากหรอก อืม แค่เข้าใจละในฐานที่เข้าใจว่า เออ เนี่ยเป็นคำเรียกจากแต่ดั้งเดิมของเราอะไรนะเออ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรมากหรอก อืม ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ ไม่ต้องอะไรมาก มานาทีเลี้ยงง่ายกว่าพยูนนะครับ เอาผักอะไรโยนให้กินก็กินนะครับ แต่ก็เคยเห็นคลิป ของ ที่ออสเตรเลียนะครับ ซีไลฟ์ที่เขาเลี้ยงปลาพยูนสองตัวที่เป็นพยูนแท้ๆเหมือนบ้านเราอ่ะเขาก็โยนผักกาดให้กินนะ ก็ไม่ได้ให้หญ้าทะเล คือมันก็แล้วแต่การฝึกอ่ะกับการดูแล แต่พวกมานาทีนี่อึดถึกทนกว่าพยูนธรรมดาเยอะแน่นอน เพราะว่า มันอยู่ได้ทั้งสองน้ำเลย เนี่ยอยู่ในในบ่อเนี่ยก็เป็นน้ำจืดนะครับ มีพวกปลาตะเพียนปลาอะไรพวกนี้อยู่ด้วย ก็อยู่กันได้ ไม่ได้ไปทำร้ายอะไรกันนะครับ ก็เป็นมิตรต่อกันนะครับ เขาก็ว่ายโชว์อย่างเงี้ยทั้งวันนะครับ กินทั้งวันนะครับ อืม ดูแล้วก็อิจฉานะครับ มันก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก กินแล้วก็ว่ายเล่นแล้วก็นอน แค่นั้นแหละครับ คืออย่าไปคิดว่า เอ้ย มันจะต้องมีอิสระ มันจะต้องไปทำอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ คือชีวิตเขาเราไม่ต้องไป ไม่ต้องไป ยัดเยียดบริบทอะไรของมนุษย์เราเข้าไปให้เขา คือชีวิตเขา คือเขาไม่เจ็บไม่ป่วย เขามีปฏิสัมพันธ์กับเรา เขาไม่ได้รู้สึกอึดอัด กระโดด แบบ ถูตัวหรือว่าอะไรในตู้อะไรเงี้ย เออ ก็คือว่าเขาก็มีความสุขของเขาแล้วอะคือเราไม่ต้องเอาบริบทของคนอะไรพวกเนี้ย เรื่อง อะไรพวก เสรีภาพหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อิสระอะไรเงี้ย คือสัตว์มันก็ไม่ได้คิดนะ สัตว์มันก็คิดแค่ว่า มีคนปกป้องมัน มันไม่ต้องเจออันตราย มันกินอิ่ม นอนหลับสบาย คุณภาพที่อยู่อาศัยของมันดี แค่เนี้ย คือมันก็พอใจของมันแล้วอะ คือในธรรมชาติมันโหดร้ายกว่าที่เราคิดนะครับ คือเขาก็ต้องคอยหลบเรืออย่างในอเมริกาเงี้ยมันจะมี เรือไปชนใบพัดเรือไปโดนเขาอ่ะบางทีถึงขั้นบาดเจ็บเสียชีวิต แล้วก็ก็ต้องระวังพวกฉลามพวกสัตว์นักล่าอื่นๆนะครับที่จะมาจับเขากินนะครับเพราะเขาก็มีเนื้อมีหนังมีไขมันเยอะนะครับ แถมกุ้ยอ้ายอืดอาดไม่มีอาวุธอะไรป้องกันตัวเองเลยนะครับ ก็คือเขาอยู่ในเนี้ยก็สุขสบายของเขาแล้วนะครับ แล้วก็ในบางประเทศก็คือเขาก็ยังโดนล่าเอามาเป็นอาหารอยู่เหมือนกันนะครับ คือคนเนี่ยแหละไปล่า หรือบางประเทศเขาก็อาจจะจับมาขายให้เรามาดูอะไรเงี้ย ให้เราได้ซึมซับ ความน่ารักของเขานะครับ แล้วเราก็อาจจะช่วยๆกันนะครับ ปกป้องทะเลนะครับ อย่าทิ้งขยะ ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางนะครับ อืม ก็นั่นแหละครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับ เขาเขาก็ดูสุขสบายของเขาดี อืม น่ารักเนอะ ดูสิ
ในที่สุดนะครับ ก็ได้มาดูมานาทีแล้ว ไม่ต้องไปถึงสิงคโปร์แล้ว ดีใจมาก
น้องกินผักแล้วนะ เอ๊ะมันมีตาปะวะ
แต่เขาก็ echolocation ได้เหมือนโลมา แต่ไม่ดีเท่า ตามันจะไม่ดี เนี่ยตามันเล็กๆอยู่นั่นน่ะ
เออคล้ายๆงวงช้างเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ มันจะมีเหมือนกีบอยู่ที่ปลายหางด้วย เนี่ย มันจะมีเหมือนเป็นกีบอยู่ที่หาง กับ กับที่คีบอกมือเขาอะ มันจะมีเหมือนเป็นกีบกีบอยู่อะ ให้รู้ว่ามันเคยเป็นสัตว์บกมาก่อน แล้วลงกลับไปอยู่ในทะเล
แต่มันขึ้นมาบนบกได้ปะ
อยู่ได้ไม่นาน คือเหมือนนะว่ามันมันกลับไปอยู่ในทะเลแล้วมันขึ้นมาไม่ได้แล้ว ไม่เหมือนพวกแมวน้ำ
โอ้เหนียงใหญ่นะ กินผักบุ้งเป็นเต่าเลย
ใช่ใช่ไม่กินผักบุ้งก็กินกะหล่ำ ไม่ใช่สีฟ้าเลยนะ
มีร้านชาไข่มุกเป็นธีม manatee ด้วยนะครับ ล้อคำว่ามานาที ก็ทีก็ชาแหละ ก็เข้าใจไอเดียดีนะ ความคิดสร้างสรรค์ดีเยี่ยมเลยล่ะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ